ก็สวัสดีวัยรุ่นยุคประยุทธ์ทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง เอ็น ที เอ็น k2 เนาะพี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพี่ด้วยนะครับน้องๆ ก็วันนี้ก็อีกเช่นเคยเลยนะครับน้องๆก็พี่ก็หาแบบตามล่า ไอ ดี แรนะครับน้องๆก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับวันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าพี่ไปสุ่มเว็บอะไรนะครับน้องๆวันนี้เนาะไป ก็ขั้นตอนการสมัครสมาชิกนะครับน้องๆก็มีคำว่าเอ้ยอันนี้มันเข้าสู่ระบบ เราต้องคลิกมาว่าสมัครสมาชิกเนาะ แล้วก็นี่เลยกรอกเลย เอ็น ที เอ็น เอ้ยน้องๆไม่ต้องใส่ เอ็น ที เอ็น นะใส่อะไรก็ได้หรือว่าจะใส่ตามพี่ก็ได้เลยนะแต่รหัสเดี๋ยวพี่ขอใส่ใส่มั่วๆแล้วกัน ต้องใส่กี่ตัว อ้าวได้เฉย เอ้าต้องเข้าอีกทีนึง อ่าโอเค พอเข้ามาในหน้านี้แล้วใช่ไหมครับน้องๆเราต้องไปเติมเงินกันก่อนเนาะเพราะว่าเราไม่มีเงินเลยเนาะในนี้มีศูนย์บาทเลยนะครับเพราะว่าเพิ่งสมัครสมาชิกเมื่อกี้นี้คลิกไปที่เติมเงินนะครับ แล้วก็ น้องๆจะต้องดูวิธีการใช้งานไหม อ่ะสำหรับใครที่แบบว่ายังสมัครเอ้ยยังเติมเงินไม่เป็นนะครับน้องๆคลิกไปที่นี่ดูการใช้งานนี่ตรงนี้เนี่ย ขั้นตอนที่หนึ่งเลยเปิดวันนี้วันเลทของน้องๆเลยเนาะแล้วก็หาไปที่แบบว่าเลื่อนหาไอ้ตรงซองอ่างเปาอะเนี่ย แล้วก็ใส่จำนวนเนาะแล้วก็ใส่จำนวนเงินนะครับกดยืนยันแล้วก็ก๊อปลิงก์มานะครับเพื่อที่จะนำลิงก์มาวางไว้ตรงนี้เนาะเนี่ยช่องเนี้ย แล้วกดเติมเงินเลยเนาะเงินก็จะเข้ามาในเว็บเลยนะครับน้องๆ เดี๋ยวพี่ก็ขอเติมเงินก่อนนะครับ ก็พี่ก็ไปเติมเงินมาแล้วนะครับน้องๆสามร้อยบาทเนาะน้องๆไม่ต้องเติมเท่าพี่นะครับเติมแค่ร้อยเดียวเนาะถ้าร้อยนึงไม่ได้ก็คือ ก็เสียก็ถือซะว่าเสียแบบว่ายังไงอะ ค่าลองแล้วกันนะครับน้องๆแต่ถ้าได้ถือว่าดวงดีไปนะครับวันนี้พี่จะได้หรือเปล่าเนี่ยเติมไปตั้งสามร้อยนะครับน้องๆมา เออเดี๋ยววันนี้พี่ขอสุ่มเพชรก่อนแล้วกันนะครับน้องๆอืม คลิกไปที่สุ่มเพชรนะครับแล้วก็ วงล้อครั้งละยี่สิบห้านะครับน้องๆนี่นี่ตรงนี้ สุ่มครั้งละยี่สิบห้าก็เดี๋ยวกดเลยแล้วกันไป ขอขอขอโอ้ตกเครดิตแน่เลยตั้นแก มันทำท่าหน่วงๆอ่ะพี่ว่าแล้วต้องตกเครดิต ไม่เป็นไรนะครับไป ครั้งละยี่สิบห้าเองไม่เป็นไร ขอเพชรหน่อยขอเพชรหน่อยโอ้โห ตกที่เดิม สองครั้งเอง ไม่เป็นไรนะครับน้องๆไป พี่ต้องบอกว่าตัวพี่ดิพี่ต้องปลอบใจตัวพี่ดิว่าไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยโอ้โหไอ้ห่าเอ้ย แม่งเอ้ยเกลือจังวะ เริ่มมีน้ำโหแล้วนะครับน้องๆเพราะว่าสุ่มไปสามสี่ทีเนาะเริ่มแบบเริ่มมีอารมณ์ฉุนเฉียวเฮ้ยโอ้โหไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่แล้ว ไม่ว่าเริ่มไม่ใช่แล้ว เกลือจัดเลยอะ กี่ทีแล้ววะ สี่ที อะไรวะเฮ้ย เอาวะ เอาวะโอ้ สะดุดเข้ามาที่เครดิตเฉย โอ้โห เกลือจัดจัด ไป ไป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 ขอเพชรตั้งใบนึงไม่ได้เหรอโอ้โหโอ้ อะไรวะเอ้ยน้องๆพี่เสียใจว่ะกดไลค์คลิปนี้ให้พี่หน่อยนะครับน้องๆโอ้ ดูที กี่ทีอะ หกที อีกสักทีนึงดิ มันจะเกลือทุกทีเลยเลยฮะขอสักสามพันเพชรดิโอ้ พันหน้าให้กูก็ไม่ได้ เกลือจัด อ่าอีกสักทีนึงขอ หรือไงดีวะ มันจะเกลือวะ สาม หกเจ็ดโอ้ยแต่มันเจ็ดทีแล้วนะไม่ได้เลยนะ เอาไงดีวะ อีกทีก็ได้อ่ะอีกทีนึง เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเลิกพอเลิกเกมนี้เลิกนะครับน้องๆ กินตังค์เยอะเลยร้อยสี่สิบแล้ว เปลี่ยนเกมนะครับ ถ้าหมดไปครึ่งนึงอย่างเงี้ยเราต้องเปลี่ยนเกมแล้วนะครับน้องๆไปหมุนแบบซ้ำๆเดิมๆหรือว่ามันจะออกวะหลังๆอะแต่พี่ขอไปสุ่มเกมใหม่นะครับก็คือเกมสุ่มไอดีเนาะ ไม่ไหวเพชรแบบเกลือจัดอะสุ่มไปร้อยร้อยหกสิบบาทไม่ได้อะไรเลยอะ อันนี้ครั้งละเก้าสิบเก้าบาทโอเค ไอ้เหี้ยทีเดียวหมดเลยนี่ว่า มา เดี๋ยวกดสุ่มเลยแล้วกัน ทีเดียวหมดก็หมดเฮ้ยแต่มันวงล้อไม่เกลือเพราะว่าไม่ได้อ่านเลย เฮ้ยปักธงโอ้ไม่ใช่ไอดีท่าทาง ไอดีไฮไลท์หมดรอสุ่มพรุ่งนี้ชัดเจน ชัดเจนไม่มีอะไรชัดเจนมากกว่านี้อีกแล้ว ไอดีหมด อ๋อแต่เครดิตเราไม่หายนะยังร้อยสี่สิบเหมือนเดิม ไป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 มหาเทพมหาเทพแรงแกนเออสวยสวย โอ้โหแรงแกนก็หมด หมดทุกอย่าง ไป ไม่เป็นไร ท่าทางอีกแล้วท่าทางมันหมดไม่ใช่เหรอวะ เอ้า เฮ้ย สุ่มครั้งที่แล้วหมดครั้งนี้ไม่หมด ไหนวะ เอ้า เมื่อกี้ได้ได้จริงปะวะ ประวัติไปไหนวะ เฮ้ยประวัติมันหายเอ้าเนี่ยประวัติมาแล้วนะครับน้องๆคือเราต้องเราต้องรีรอบนึงเนาะ เมื่อกี้มันขึ้นแค่ว่าเก้าสิบเก้าเครดิตเต็มเลยนะแล้วก็ไม่ได้ขึ้นบอกไอ้นี้ด้วย อะไรวะมันบั๊กอะไรวะเนี่ย และไอดีจะได้จริงไหมเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอแคปแคปหลักฐานทักเพจเขาก่อนนะครับน้อง มันล้วนๆยังไงก็ไม่รู้เนาะเดี๋ยวไม่ใช่เราไม่ได้เราต้องมีหลักฐานไปให้เขาด้วยนะครับน้อง ก็พี่ก็เข้ามาใน ไอ ดี ที่ได้มาจากเว็บโดมอนแล้วนะครับน้องๆก็เป็นท่าทางจริงเนาะไม่ใช่ท่าทางไก่กานะครับน้องๆก็คือปืนอัพเวลเนาะเดี๋ยวขอไปแอคซะหน่อยอะ ก็ ไอ ดี นี้พี่จะขอแบบว่ายังไงอะยังไม่แจกละกันนะครับน้องๆเพราะว่าพี่ก็แจก ไอ ดี มาเยอะแล้วเนาะแล้วพี่ก็ขอสามร้อยไลค์ทุกคลิปเลยนะครับแต่ก็ไม่เคยถึงเลยนะครับแต่พี่ก็แบบว่ายังแบบดันทุลังแจกไปนะครับเพราะว่าพี่เข้าใจน้องๆเนาะว่าแบบบางคนไม่มีเงินที่จะเติมนะครับเพราะพี่ก็เลยแจกไปเลยเนาะ ไอ ดี พี่ก็มีเยอะนะครับน้องๆแต่ ไอ ดี นี้พี่อาจจะขายคืนเว็บเข้าไปนะครับน้องๆถ้าใครแบบว่าอยากให้พี่แจกจริงก็คอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะครับว่าอยากได้ ไอ ดี ไปเพราะอะไรนะครับก็ดูแบบ ไอ ดี นี้ก็ตึงมากเลยนะครับท่าทางก็แบบเป็นร้อยท่าเลยนะครับน้องๆ ก็เอาเป็นว่ากติกาเดิมเนาะสามร้อยไลค์แล้วก็คอมเมนต์บอกพี่หน่อยว่าอยากได้เพราะอะไรแล้วก็ ติดตามช่องพี่เพราะอะไรอย่างนี้ดีกว่าอะ อย่าลืมนะครับน้องๆสามร้อยไลค์เดี๋ยวพี่จะไปหาสุ่มใหม่นะครับแล้วก็ คอมเมนต์บอกพี่ก็ได้ว่าอยากให้ไปสุ่มเว็บอะไรนะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่มตามคอมเมนต์นั้นก็ได้แล้วก็พี่ก็แจกเลยเนาะเอาเป็นว่าวันนี้พี่ไปก่อนแล้วกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย